ปิดตูแล้วปิดตู ไม่ไปลูกร้อนโอ๊ยโอ๊ยไม่ไปร้อนร้อน มันร้อน
เพิ่งมาทำรับเหมาก่อสร้างอันนี้ก็แบบหาทำสร้างโปรไฟล์ด้วยไง โอเคจ้ะ
รู้เรื่องแล้วมั้งตอนนั้น
เจอกันเจอกัน โอ้ ร้อยหลัง นับ จะขึ้นไปซ่อมละช่างอ่ะ ช่างอ่ะจะขึ้นมั่งละ มาม่าซ่อมไม่เป็นต้องรอป๊าป๊า มาซ่อมไม่เป็นหรอก แล้วพลอยซ่อม
มาแม่ครับ เออผมกลัวบี้เลย มาตามหาแม่กันใหม่เถอะ เอ๊ะผมเจอหางสีชมพูตรงนี้ด้วย แม่ครับ ฮะแม่ครับได้โปรด เธอเคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลามหางชมพู
ครับ
โอ้ หางสีชม